นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยข้อมูลแนวโน้มการท่องเที่ยวในประเทศไทยในหมู่นักท่องเที่ยวพบว่าทางเลือกจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่ไม่ใช่จังหวัดหลักเริ่มได้รับความสนใจมากขึ้นซึ่งนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่ต้องการขยายจุดท่องเที่ยวในประเทศให้มีจุดขายที่หลากหลายโดยจังหวัดในสามอันดับแรกได้แก่แม่ฮ่องสอนตรังและอยุธยารวมไปถึงภูมิภาคอื่นๆทั้งนี้รัฐบาลได้ร่วมกับไลน์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดโครงการ Amazing Thailand สามร้อยหกสิบห้า วันมหัศจรรย์เมืองน่าเที่ยวอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวจัดทริปท่องเที่ยวโดยใช้เทคโนโลยีช่วยวางแผนการท่องเที่ยวให้เหมาะสมกับความต้องการรวมทั้งติดตามปฏิทินกิจกรรมท่องเที่ยวทั่วไทยพร้อมจัดโปรโมชั่นและดีลท่องเที่ยวราคาพิเศษให้สามารถเดินทางท่องเที่ยวทั่วไทยได้ต่อเนื่องตลอดทั้งปี สามร้อยหกสิบห้า วัน ที่บ้านคลองบงพัฒนาหมู่ที่ สิบหก ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา นายสุรพันธ์ศิลปะสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานนำครูนักเรียนผู้นำชุมชนและสมาชิกสโมสรโรตารี่คุณหญิงคุณหญิงโมโคราช ในอำเภอวังน้ำเขียว ร่วมปลูกต้นโพเฉลิมพระเกียรติตามโครงการปลูกป่าปลูกต้นโพ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต้นครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับพื้นที่ป่าอำเภอวังน้ำเขียวและสร้างสำนึกให้กับเยาวชนและประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมมีจิตสำนึกในการหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ซึ่งต้นไม้ที่ปลูกเป็นต้นโพเพื่อเป็นการอนุรักษ์ต้นไม้ที่มีความสำคัญในทางพระพุทธศาสนาและช่วยลดภาวะโลกร้อน